กดให้กูเดี๋ยวผมต้องกดให้
เสร็จแล้ว
ได้เหรอ
อืม
ห้ามพูดห้ามพูด
อืม ไม่ใช่เอาไอ้นี่เลย
นะ
ล้นๆเลยคุณ
โล้นๆเลยเหรอ
ใช่ เอานั่นเลย
แล้วก็ลงเหรอ
สดๆเลย สวัสดีครับ20ทุกอย่างเลยจ้า
แหมคุณเนี่ย ทันเหตุการณ์จริง
อืม มะกอกครับ5 ลูก20 บาทจ้า ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ รุ่งเช้าวันหนึ่งแจ่มใส สวัสดีจ้า มีครับมะม่วงมันฟ้าลั่นลูก20 บาท เอาหนึ่งลูกนะ เอาน้ำจิ้มแบบไหนครับ
เอาไปใส่บาตร
อ๋อพริกหวานนะ
เออ โอ้ยเย็น
เย็นครับอากาศเย็น
ออกมายิ่งเย็นเลย
<laughs>
อยู่ในบ้านไม่ค่อยเย็นได้
อากาศเย็น
เออ อะไรจ๊ะ โล ผัดหยวก ผัดกะเพรา หมู
ผมตั้งกล้องลง TikTok <laughs> ไม่เป็นไรนะถ้าถ่ายติดเป็นไรไหม
เอาเหรออ๋อ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ
แก่แล้วไม่มีอะไร
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวผมได้เอาไปลงการทำงาน
อ๋อดี
เป็นการทำงานเนี่ย แล้วก็เขาชอบดูไง
อย่างนี้แพงไหมเนี่ยซื้ออย่างเงี้ย
อันนี้3 บาทใบหนึ่งนะ
ใบหนึ่งเหรอ
ครับใบละ3 บาท
แล้วซื้อเป็นแพ็คอย่างนี้เท่าไหร่
แพ็ค70 บาท
70 บาทมีกี่บาท 25 บาท
25 ใบ จ้ะ20 บาทจ้า ขอบคุณมากครับ รุ่งเช้าวันหนึ่งแจ่มใส สับปะรดแตงไทย ฝรั่งมะม่วง